ศาลเจ้าแม่ทับทิม บางนบ อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติเจ้าแม่ทับทิม ตุ้มบ้วยเต็งเหนียว กำเนิดเจ้าแม่ทับทิม เริ่มมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่น ในสมัยนี้ องค์เจ้าแม่ทับทิม ได้รับการยกย่องให้เป็น เทพธิดาแห่งความเมตตากรุณา ประมาณเมื่อพุทธศักราช 2167 ปลายราชวงศ์เหมิง มีครอบครัวชาวประมงหัวหน้าครอบครัวแซ่ผัว เป็นคนที่ขยันขันแข็ง นิสัยซื่อสัตย์ สุจริต อาชีพออกหาปลาเวลากลางคืน คืนหนึ่ง ได้นำเรือออกหาปลาเหมือนเคย แต่ปรากฏว่า ไม่มีปลาติดแหแม้แต่ตัวเดียว เขาพยายามหลายครั้ง แต่สิ่งที่ได้เป็นเพียงท่อนไม้ท่อนหนึ่ง ด้วยความโมโหและผิดหวัง เขาจึงได้เหวี่ยงท่อนไม้นั้นไปไกล และกลับลองช้อนแหใหม่ แต่สิ่งที่ได้ กลับเป็นท่อนไม้ท่อนเดิม เขาคิดได้ว่า ได้ปาท่อนไม้ ไปทางน้ำไหลลง แต่ทำไม จึงไหลทวนน้ำกลับขึ้นมาอยู่ ในช้อนแหได้ เขานั่งลง และภาวนาบนบานศาลกล่าวเสมือนว่า เป็นท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสามารถหาปลาได้ เต็มช้อนแห จะนำท่อนไม้นั้นไปแกะสลักเป็นเทวรูปเจ้าแม่ จากนั้นเขาได้ลองช้อนแหใหม่ปรากฏว่า ท้องเรือเต็มไปด้วยปลานานาชนิด โดยเขาไม่ลืม ที่จะนำท่อนไม้นั้นกลับไปบูชา ต่อมา เขาได้กลายเป็นผู้มีอันจะกิน และลืมที่จะแกะสลักเทวรูปเจ้าแม่ จนคืนหนึ่งเขาฝันว่า ได้ไปยืนอยู่ หน้าแท่นบัลลังก์ ที่ประดับด้วยทองคำฝังเพชร มีเจ้าแม่ ทรงเสื้อคลุมลายมังกร ประดับด้วยมงกุฎเพชร เป็นรูปนกหงส์ และฉลองพระบาทสีแดง ปักด้วยดิ้นเงินดิ้นทอง เป็นรูปดอกไม้ กล่าวขึ้นว่า ผู้เฒ่าผัว ยังจำคำที่เคยอธิษฐานได้หรือไม่ ได้ฟังดังนั้น ชาวประมง จึงรีบคุกเข่าโขกศีรษะลงกับพื้น และสัญญาว่า จะปฏิบัติตามที่อธิษฐานไว้ทุกประการ และแล้ววันขึ้น15 ค่ำเดือน 10ก็ได้มีศาลเจ้าแม่ตุ้ยบุยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนั้น โดยได้มีพิธีเบิกเนตร และอัญเชิญพระวิญญาณของเจ้าแม่มาประทับ เพื่อคุ้มครอง และอำนวยความสำเร็จให้บังเกิดแก่ผู้ที่กราบไหว้บูชา ต่อมาก็ได้กำหนดเอาวันพิธีนี้ เป็นกำเนิดของเจ้าแม่ตุ้มบุยสืบเนื่องมาจนถึงวันนี้ ศาลเจ้าแม่ทับทิมบางนบ ศาลเจ้าที่เก่าแก่อายุกว่า100 ปี ประมาณต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวจีนส่วนหนึ่ง ได้อพยพมาทางเรือ เข้ามาทำมาหากินในเขตลุ่มน้ำปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยกระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆ เช่นอำเภอหัวไทร เชียรใหญ่ อำเภอชะอวด บ้านบางนม เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในอำเภอหัวไทร ซึ่งชาวจีนได้มาพำนักอาศัยและทำกิน ซึ่งคาดว่าจะมีอายุมากกว่า100 ปี และในการอพยพเข้ามานั้น ชาวจีนก็ได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือ เพื่อช่วยคุ้มครองในการเดินทาง และเพื่อเป็นสิ่งอันเป็นสิริมงคลเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชน